โอ้ยสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดตื่นเต้นมากที่จะเอาภาพบรรยากาศต่างๆ จากหลายๆ มุมที่เป็นมุมไฮไลท์เท่านั้นที่แอดคัดมาฝากเพื่อนๆ ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าแต่ละโมเมนต์เพื่อนๆ ต้องกลั้นหายใจให้ดีๆ เพราะว่าตอนนี้นั้นที่ philippines คือมันเกินไปมากจริงๆ เพื่อนๆ เพราะว่าคลื่นมนุษย์ที่น่าขนลุกขนาดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วในโลกใบนี้ที่ประเทศ philippines นะครับซึ่งตอนนี้แอดขอยกตำแหน่งเบอร์หนึ่งไปให้ก่อนเลยได้ไหมตั้งแต่การที่ทำป้ายเครื่องบินบินผ่านตุ๊กตามาสคอตและอื่นๆ อีกมากมายที่เสิร์ฟให้น้องลิซ่าของเรานะครับถึงจะไม่ได้รับการอนุมัติเค้กก็ไม่เป็นไรจ้า เพราะว่าดูจากเสียงกรี๊ดแล้วก็สนาม stadium ที่เขากำลังจะถล่มทลายลงมาเพราะเสียงคนเนี่ยมันกลบเสียงร้องสาวๆและแทบจะร้องแทนสาวๆอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะเอาเป็นว่าโมเมนต์แรกกันเลยนะกันเอา energy เบื้องต้นมาให้ฟังกันก่อนไปฟังกันเลยจ้า คือจะอดมันไม่ได้แล้วเพื่อนๆมันมันมาก เพราะว่าอะไรดูในคลิปแต่ละคนอ่ะเขายืนขึ้นมาจะเต้นแทบจะแบบยืนกระโดดตีลังกาบนเก้าอี้ที่ตัวเองนั่งหรือเปล่าดูมือคือยื่นขึ้นมาในคลิปวิดีโอถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นปะคือ energy เขาล้นมากๆ ถ้าเกิดไม่เกรงใจคนข้างๆนี่คงจะแบบเตะพาหมากไปแล้วนะเอาจริงๆ <laughs> คือแอดเห็น energy แล้วแอดขนลุกนะครับเอามาคลิปต่อมากันเลยจ้าเป็นบูมบายาแต่อันเนี้ยเหมือนจะดูสงบขึ้นมาหน่อยนึงนะเพราะว่าเหมือนแบบตั้งใจร้องเพลงบูมบายากับสาวๆพร้อมกันนะจ๊ะอ่ะไปดูกันนิดนึงจ้า เพราะมันเป็นช่วง encore นั่นเองซึ่ง encore เนี่ยใครรู้บ้างว่าแปลว่าอะไรอ่ะคือแอดไปหาแล้วว่าแอดไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่คือมันแปลว่าอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> คือเอาตรงๆแอดก็แบบเออไม่ได้ไม่ได้ฉลาดภาษาอังกฤษมากอาจจะมีโง่เง่าเต่าตุ่นบ้างนะจ๊ะเพื่อนๆต้องให้อภัยแอดบ้างนะในจุดๆนี้แต่ว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบแฟนๆเขาร้องไปพร้อมๆกับสาวๆเหมือนแบบเออเขาฝึกร้องมาดีถ้าไม่เชื่อนะครับหลังจากวิดีโอนี้เป็นต้นไปเอายาดมมาตั้งไว้ข้างๆตัวได้เลยจ้ะเพราะว่าต้องบอกว่าหูแทบจะแตกทุกคลิปจริงๆเพื่อนๆแล้วกล้องเนี่ยไม่อยู่นิ่งเลยนะเพราะว่าเขาเต้นไปอัดไปนะจ๊ะมองแทบจะไม่รู้เรื่องกันอยู่แล้วแต่ไฟอลังการมากเพราะว่าคลิปวิดีโอตัวต่อมาที่แอดคลิปวิดีโอต่อมาที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เห็นปะได้เห็นไฟเห็นการเล่นแสงของ stage ที่มันเป็นด้านหน้าจริงๆอ่ะซึ่งสวยโคตรๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปซึมซับบรรยากาศกันหน่อยว่ามันขนลุกขนาดไหนเหมือนเราเนี่ยไปนั่งข้างๆเขาแล้วนะจ๊ะ โอ้ยแล้วดูไหมสังเกตไหมว่าเขาเนี่ยเรียกชื่อสาวๆทุกคนเลยลิซ่าเจนนี่จีซูโรเซ่แล้วก็บอกว่า L O V E I love you นั่นเองจ้า โอ้ยถ้าสาวๆได้ยินคงซึ้งไปอีก แต่เสียงมันดังมากจริงๆ แอดมีคลิปที่น้องลิซ่าการันตีเสียงตรงนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถึงคลิปนั้นแล้วค่อยดูพร้อมกันมาดูมันไม่อื่นๆกันต่อต่อด้วยคลิปนี้กันเลยจ้า เพราะว่าเป็นคลิปที่คนเนี่ยกำลังแชร์กันหลายคลิปมากๆ นั่นก็คือเพลง Crazy Over You นะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังแชร์กันเป็นไวรัลอยู่เพราะว่ามันมีจังหวะที่พี่ช่างกล้องเนี่ยโดนแซวว่าพี่จะบ้าหรือเปล่ามาซูมอะไรต้นขาน้องลิซ่าขนาดนี้แล้วพอจังหวะที่พี่กล้องเขาซูมไปเนี่ยกรี๊ดลั่นกล้องไปแล้วกล้องจะแตกไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยแล้วจะกรี๊ดตามแอดอย่างแน่นอน สังเกตไหมว่าคลื่นเสียงเนี่ยมันสูงขึ้นมาทันที หลังจากที่พี่ช่างกล้องของเรานั้นทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ซูมต้นขาอันแน่นของน้องลิซ่าที่เห็นแล้วเนี่ยต้องใจหวั่นไหวน้ำลายสอกันอย่างแน่นอนไปนั่นเองนะครับเออ <laughs> อ่ะมาดูอันต่อมากันเลยไม่ช้านะ อันนี้ก็น่าขำเหมือนกันนะครับ หัวโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า you can kick my door down anytime my love นั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็แปลว่าน้องลิซ่าเตะประตูบ้านฉันได้เลยเตะให้คว่ำเลยได้ทุกเวลาด้วยซ้ำนะอ่ะไปดูกันหน่อยว่าเพลงอะไรเพื่อนๆก็ต้องรู้แล้วแหละเพลงเนี้ยไม่รู้ไม่ได้นะอ่ะไปฟังกันเลยจ้า ก็ Kill This Love นี่นั่นแหละจ้า <laughs> อ่ะยังไม่พอนะจ๊ะความฮอตยังไม่หมด เพราะเพลงต่อมาคือเพลงที่มันจะรุ่มร้อนไปในหัวใจของเพื่อนๆ ในอากาศที่มันร้อนอยู่ตอนนี้ สาวๆ ก็ต้อง playing with fire ไปเลยไงจ้า และแอดเนี่ยไปคัดวิดีโอที่เขาตัดท่อนแรปของน้องลิซ่าซึ่งฟาดฟาดมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยไปชมกันเลยจ้า เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ลูกสาวของเราไม่เคยทำให้ผิดหวังกันเลย อ้าวกันไปเลยจ้า ทุกคนก็อ้าวพร้อมกัน แอดบอกแล้วว่าชาว philippines นี่เขาเตรียมเสียงเตรียมอะไรแบบยาอมเข้าตั้งแต่ตอน sound check ที่แอดลงไปเมื่อตอนเย็นใช่ไหม แล้วตอนนี้คือแบบว่าทุกคนใช้เสียงแบบเต็มที่จริงๆอะกลับบ้านไปเนี่ยต้องไปนอนหยอดน้ำผึ้งผสมมะนาวกันแล้วนะ เพราะว่าไม่นั้นเนี่ยคอแตกกระจายแน่ๆ เป็นเสี่ยงๆกันเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสุดจริงๆวิต้องให้เขานะ เพราะแอดเนี่ยดูวิดีโอมาหลายคลิปนะครับ แต่ philippines ทำให้แอดขนลุกจริงๆ เพราะว่าเสียงมันดังเกินเดซิเบลแล้วก็โอ้โหทึ่งมากๆอ่ะมาดูอันต่อมากันเลยไม่รอช้านะจ๊ะ โมเมนต์นี้ก็เป็นโมเมนต์ที่แรปฟาดๆอีกเช่นกันนะครับกับเพลง How You Like That แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้เพราะเสียงคนเนี่ยกลบไปแทบหมดแล้วจริงๆจ้า โอ้ยคุณพี่คุณพระเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะใจเย็นๆนะรู้ว่าน้องลิซ่าเนี่ยแล้วก็สาวๆทุกคนเนี่ยแซ่บมากแต่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้จ้ะฟังแทบไม่ออกแล้วว่าร้องว่าอะไรนะเพื่อนๆนะอ่ะไม่รอช้าต่อกันเลยจ้ะแอดรัวๆกันต่อเหมือนปืนกลไปเลยนะเพื่อนๆจังหวะ pole dance ของน้องลิซ่าของเรากลับมาแล้วจ้าโอ้โหโคตรจะเซ็กซี่เลยนะจ๊ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเจ็บคอไปดูกันเลยจ้า โอ้ยนะเสื้อยืดแขนยาวดำรัดรูปแล้วก็มีโชว์ แอล เอส แล้วก็กระโปรงสีเงินที่มันพลิ้วไปตามกล้ามเนื้อขาของน้องลิซ่านั้นทำให้เรารู้สึกว่าดูไปแล้วเนี่ยมันแบบสังเกตว่าช่วงจังหวะเนี้ยทุกคนจะไม่ได้กรี๊ดขนาดนั้นวิทุกคนจะแบบเหมือนตั้งใจดูโดนดึงโดนมนต์สะกดของน้องลิซ่าเนี่ยดึงสายตาอยู่นั่นเองจ้ะแต่พอสักพักเริ่มรู้ตัวเฮ้ยฉันต้องกรี๊ดดีกว่าอะไรอย่างงี้เหมือนโดนสะกดจิตไปแล้วหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคลิปต่อมานะครับจะขาดไม่ได้เลยทุกคอนเสิร์ตก็คืออะไรเพื่อนๆหนึ่ง สอง สาม Everyone Silent นั่นเองซึ่งมีหลายโมเมนต์มากๆที่แอดเนี่ยไปรวบรวมกล้องจากหลายๆมุมมานะครับแล้วให้เพื่อนๆดูยาวๆต่อตรงนี้กันสักหน่อยแล้วเดี๋ยวมาฟังน้องลิซ่าพูดกันอีกทีนึงนะจ๊ะอ่ะไปชมกันเลยว่าปรากฏการณ์ Everyone Silent ทั่วโลกนั้นประเทศ philippines จะชนะขาดไปเลยหรือเปล่าแต่แอดเนี่ยให้เขาไปแล้วนะเพราะเขา <laughs> จุกอะเพื่อนๆฟังเลย
Everyone silence. Listen to my money. Everyone silence. Listen to my money.
เออเป็นยังไงเพื่อนๆบอกแล้วว่ากรี๊ดลั่นกล้องมันมีอยู่จริงนะตอนนี้เรามาฟังน้องลิซ่าพูดกันก่อนดีกว่าจ้าน้องลิซ่าเขาแนะนำตัวกันสั้นๆเท่านั้นแต่ทุกคนกรี๊ดจนน้องลิซ่าเนี่ยเขาบอกว่าขนลุกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปสองคลิปนี้ต่อเนื่องกันสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ
Are you guys ready to have fun tonight?
เหมือนเขาเตรียม energy มาเหมือนเขาอัดอั้นมานานแล้วป่ะเพื่อนๆเขาเก็บกดใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะแอดดูแต่ละคลิปมีอันไหน drop บ้าง energy มีแต่กรี๊ดแล้วกล้องนี่แทบจะแบบเก็บเสียงไม่ไหวแล้วอ่ะคือถ้ามือถือแตกเป็นเสียงๆได้แตกไปแล้วตอนนี้stadium แอดว่าถล่มแล้วนะทุกคนนะ <laughs> แต่ขอสาวๆเก็บไว้นะสาวๆบินกลับบ้านให้ทันนะจ๊ะเพราะว่าน่ากลัวมากตอนนี้น้องลิซ่าของเราขนลุกกันแล้วแล้วก็กลัวแฟนๆเนี่ยจะโอ้โหกรี๊ดอะไรกันดังเป็นโอเปร่าแก้วแตกแล้วหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วมาดูอันต่อมาที่เป็นการยืนยันว่าน้องลิซ่าเขาพูดประโยคนี้เขาพูดว่า I can't hear myself right now because you guys are so loud คือน้องลิซ่าบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยเพราะว่าเสียงพวกคุณน่ะดังมากๆจริงๆเอาไปฟังเสียงน้องลิซ่ายืนยันกันหน่อยจ้า
Wow, I can't really hear myself right now because you guys are so loud.
เป็นไง เป็นการการันตีว่าคอนเสิร์ตรอบนี้เนี่ย เออ ถ้าเกิดมันไม่ดังจริงหรือมันไม่แน่นจริงน่ะน้องลิซ่าไม่น่าจะพูดคำนี้นั่นเองนะจ๊ะ โอ้โห เป็นงานหนักของประเทศไทยเราที่ต้องแหกปากให้หนักกว่าเขาพกโทรโข่งไปทีละคนเลยเพื่อนๆ แล้วก็น้ำผึ้งผสมมะนาวและยาอมเนี่ยติดไว้ข้างตัวนะครับสะพายไปกับกระเป๋าเป้ไปด้วยกันเลยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วเราจะได้แบบแหกปากไปด้วยกัน <laughs> ขนาดแอดนั่งอยู่หน้าคอมตอนนี้แอดยังกรี๊ดไม่ไหวแล้วตอนเจอคลิปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแอดคิดว่าเพื่อนๆจะน่าจะฟินอย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่หมดเวลาฟินแค่นี้นะจ๊ะ เพราะว่าน้องโรเซ่ของเราเนี่ยน่าจะรู้ว่าปรากฏการณ์ Everyone Silent มัน epic มากแค่ไหนนะครับน้องโรเซ่ก็เลยอยากจะทดลองแบบชัดเจนบ้างจริงๆ moment อย่างเงี้ยก็เคยเกิดขึ้นในประเทศก่อนๆ แต่มามาถึง philippines รอบนี้เห็นว่าเสียงทุกคนเนี่ยมันโอ้โหกระหึ่มจริงๆโรเซ่ก็เลยจะสั่งให้ทุกคนเนี่ยเงียบนิดนึงนะคะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าเขาสั่งอะไรกันนะครับมันเป็น moment ที่ขำขันกันดีนะอ่ะ
Everyone silent. This is LISA's song. I wanna try one more time. Everyone silent. Everyone silent. Everyone silent. This is LISA's song. I wanna try one more time. Everyone silent. Wow. No, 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 I still hear someone. Everyone silent. Scream!
แต่เหมือนว่าทุกคนจะไม่ค่อยเชื่อฟังเพราะว่าคนนี้ไม่ใช่เจ้าของเพลงนั่นเอง <laughs> แต่เป็นแฟนเจ้าของเพลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะ เออช่างมันเถอะนะแอดคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันต้องเน้นย้ำกับประเด็นที่แบบ everyone silent มันเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมเนียมไปแล้วจริงๆธรรมเนียมทั่วโลกนะเพื่อนๆที่คนเนี่ยพอฟังคำนี้ปุ๊บต้องเงียบแป๊บหนึ่งแล้วพอร้องต่ออีกท่อนก็จะต้องกรี๊ดพร้อมๆกันมันเป็นเหมือนเซลล์สมอง cerebrum ที่แอดเคยบอกว่ามันเชื่อมต่อกันไปทั่วโลกแล้วตอนนี้เพื่อนๆไม่ว่าจะไปย่างกรายที่ไหนถ้าน้องลิซ่าบอกว่า everyone silent ทุกคนก็จะเงียบแล้วก็หลังจากร้องท่อนต่อไปก็จะกรี๊ดลั่นทุ่งนั่นเองจ้าโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจไม่เปลี่ยนแปลงประเทศไทยก็ต้องห้ามยอมแพ้นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากกันประมาณนี้กันก่อนนะจ๊ะโอ้โหเรียกว่าวันแรกก็แซ่บแล้ววันที่สองจะเป็นยังไงเนี่ยน่ารุ้นจริงๆนะครับอ่ะแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะครับเพราะแอดเนี่ยเอาวิดีโอมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันต่ออีกหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าเป็นโมเมนต์ที่ฟินมากๆก็เลยจะเอามาให้หวีดกันไปพร้อมๆกันนั่นเองนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วจ้าบ๊ายบาย
Just a letter from me to you.